ว่าไงพี่
หิว
อ๋อชิก็กูบอกไปแล้วว่าให้เอามีดพกใส่ไปไม่เอา
เอามีดพกใส่ไปทำเหี้ยอะไร
เอาก็มึงบอกมึงกลัวซอยเปี่ยวกลัวเจอโจรก็ต้องมีมีดพกติดตัวไปเด็
เรียกกูทำมีดตกในเซเว่น
ก็อย่าทำตกดิ
แต่พอไปเซเว่นมันก็กินไม่คุ้มอ่ะมันแพงด้วยอ่ะ
เอาแล้วมึงจะเอายังไงอ่ะบ้านพี่ก็ไม่มีของให้ทำแล้วเนี่ยเกี๊ยว
เกะฮะ
เอ่อ
หมูกระจก
หมูกระโชกพ่อมึงอะ
เอาอะไรวะ
ตอนเรามึงกลัวผีหรือมึงกลัวโจร
โจทย์
เออก็พกมีด
แย่มากเหตุแย่มาก
พี่สอนมาพี่สอนมา
มึงโทษเขาไปทั่วไอ้เหี้ย
อยู่กับแม่งแม่งทำให้กูต้องพูดคำว่าดำอ่ะไอ้เหี้ย
เอาแล้วมึงไปซึมซับมาจากเขาทำไมอ่ะ
ตอนแรกกูไม่พูดอ่ะไอ้สัสแล้วแม่งก็กลายว่ากูพูดไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เอา คือ คือฮัลโหลมันยังไงก่อนไอ้เหี้ยเขาพูดก็ไม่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 เอาเอา
พีผิดพีผิดพีผิดเพื่อนพีก็ผิดด้วยไอ้เหี้ย มันว่ากูดำไอ้สัสทำให้กูต้องสวนนะฮะ
แล้วมึงดำปะ
ไม่ดำ
แล้วมึงรับปะ
เอ่อไม่ยอมรับแต่กูโกรธ
เออ อ้าว
เออแต่พี่ดำ
อะไรกันครับเนี่ย กูไม่ดำ
อ๋อ
กูกูนี้ผิวค้ำ
น่ะมันก็พูดเหมือนกูอะไอ้เหี้ย
ก็กูไปอาบแดดมา
แล้วมึงทำไหม
ไม่ดำ